นี่นะคะ เราจะเดินทางไปดูคอน BLACKPINK นะคะ เริ่มจากการ ปั่นจักรยานไปดูคอนค่ะ Danish style นี่นะคะ เราก็จะไปที่ station นะคะ เพื่อ ขึ้นรถไฟนะคะ เดินทางไปดูคอนจ้า Royal Arena Check in ก็ กำลังจะไปดูคอน BLACKPINK ค่ะ แล้วก็คือปั่นจักรยานไปค่ะ ปั่นจักรยานไป station แล้วก็ ไป change แล้วก็ เดินทางไปคอนเสิร์ตค่ะกำลังจะไปนะคะ happy มาก เราก็ถึง station แล้วนะคะ ไหนล่ะ นี่นะคะตัว S ก็คือ station นะคะ เราจะจอดน้องจักรยานน้อยของเรา ไว้แถวๆนี้กับเพื่อนเขา จริงๆแล้วเราจะเอาจักรยานไปด้วยก็ได้นะคะทุกคน ว่า ไม่สะดวกค่ะ วันนี้ไม่ได้มี feeling จะถีบจักรยานเนาะ โอ้โห ใช้คำว่าถีบ รู้เลย <coughs> โอเค เจอกัน we จะเช็คอินนะคะ โอเค we check in นะคะ แล้วก็ รถไฟจะมาอีก4 นาที ก็ ขึ้นรถกันเถอะ เราจะมาอีก4 นาทีนะคะ ถึงแล้วนะคะ แต่ว่าไม่ใช่ Royal Arena ถึงอะไรก็ไม่รู้เนี่ย แต่ว่ากำลังจะเดินไป Royal Arena ค่ะ แต่ว่าตอนนี้ขอเข้าห้องน้ำก่อน มีแต่ฝรั่งด้วยไม่มีคนเอเชียเลย คุณพระคุณเจ้า Royal Arena ข้างในนะคะก็คือ อุ่นแล้วก็ คนเยอะมากจริงๆ แล้วก็ ไปเจอเพื่อนนะคะมาจากนอร์เวย์บินมาดูBLACKPINK โดยเฉพาะเลย ฉันเข้ามาข้างในแล้ว ไกลมาก มันไม่ไกลแบบที่คิดอ่ะ อ๋อแล้วฉันก็ไม่ได้ดอยขนาดนั้น ตอนแรกคิดว่าแบบดอยเวอร์อ่ะอุ้ยแกดีใจจังเลย
Ride, I'm sliding through. Bunch of wannabes that wanna be me. Me greedy if I was you. Been around the world, pros on your girl, baby. It's just be immersive. Need a lesson, need a legacy. The stresses we don't why we repress it. A rock star, a pop star, but rap.
You better run, run, run. You better run, run, run. I got me steady, got all bright, white. Got it fine, get it from me, I'm out of sight. Stay mad, we mad, like S-A-V-A-G-E, keep it pretty, pretty savage.
I don't care if you're here or if you're not alone. I don't care, it's been too long. It's kinda like it didn't happen. The way that you whisper, the way you whisper slow. I don't care, it's good as gone. Oh, I said I won't lose control. I don't want,
I'm just saying so. I really like it. Nothing in the world could make me feel the way you do the things you do. I really like it. The pain, it's hard to love and it's hard to trust when it feels too good. I just fuck it up. You want all on me. I can't give that much to no. Check the money making bank account number. That's that shit that's never getting bounced on ya. But you do the money this. I just made 100 this. When the stars is five for it, I'ma leave my autograph. Dollar bills, dollar bills, won't you falling for me? I love the way that feels.
Say so. I say fuck you, your feeling.
I love this part. The silent. Ah, I thought you silent.
안 되는 너와 나의 첫 만남 우연이기에 Pink area.
Go Subi. Today is your day.
กำลังจะกลับบ้านแล้ว <gasps> สิ่งที่ช็อกก็คืออะไรรู้ไหม คือรถไฟของเดนมาร์ก คือมันมีเวลาบอกไว้ว่าขบวนนี้จะมากี่โมงกี่โมงใช่ไหม แต่อีกข้างขบวนอ่ะ มันไม่มีบอกว่าไปไหน <laughs> เราต้องเชื่อใจ เราต้องเชื่อใจอีอันนี้นะ อีเนี้ย อีป้ายที่บอกว่า รถอะไรมาถึงเนี่ย เราต้องเชื่อใจนะ เพราะว่าข้างรถอะไม่มีบอกเราว่าไปไหน เรากลับบ้านนะคะ อีกหลายนาทีกว่ารถจะมาประมาณ10กว่านาที <coughs> คือคอนสนุกมาก แล้วคือแบบ คือโชคดีที่ได้ไปจริงๆ นี่นะคะก็คือจบการรีวิวนะคะ การไปดูคอนเสิร์ตนะคะ ที่ Copenhagen นะคะ ก็คือเป็นคอนเสิร์ตที่ Copenhagen ครั้งแรกของ BLACKPINK นะคะ ก็คือ ปังมาก พูดเลยว่ากรี๊ดจนคอจะแตก คือแบบ <laughs> แล้ว คือมันสนุกจริงๆอะ แล้วเราก็คือใช้ชีวิตแบบ Danish style มาก ก็คือปั่นจักรยานไปจอดอยู่ที่ รถไฟฟ้า แล้วก็นั่งรถไฟฟ้าไปดู แล้วก็นั่ง metro แล้วก็นั่งต่อรถมา แล้วก็กลับบ้าน ก็ปั่นจักรยานกลับบ้าน อะไรอย่างเงี้ย คือแบบมันสนุกจริงๆนะ คือแบบการได้ใช้ชีวิตแบบคนที่นี่ แล้วก็แบบ ไปดูคอนของวงที่เราชอบอะ คือมันสนุกจริงๆ มันแบบเป็นความทรงจำที่ดีจริงๆอะ ก็ อยากจะถ่ายเก็บไว้นะ แล้วก็ เผื่อแบบเพื่อนๆนะคะ อยากจะมาเก็บบรรยากาศด้วยกันเนาะ ก็ ขอให้สนุกนะคะ แล้วก็ <laughs> ใครหลงมาดูก็ไม่ต้องกด Subscribe นะคะ เดี๋ยวดัง <laughs> ไม่อยากดังค่ะ <laughs> เขาถ่ายเก็บไว้เป็นแบบสตอรี่ตัวเองเนาะ ตอนที่นี่คือแบบ ไม่รู้ว่าที่อื่นเป็นเหมือนกันหรือเปล่านะ น่าจะเหมือนกันหรือเปล่า ไม่แน่ใจ แต่ที่นี่คือจอยมาก คือแบบจกป๊อปคอร์น แบบ จิบไวน์ ทานเป๊ปซี่ อะไรแบบ คือมันจอยจริงๆอะ แล้วคือบรรยากาศ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะ ฉันบอกเลยว่า คือ BLACKPINK อะไม่มีทางสูญสลายหรอก เพราะอะไรรู้ไหม เพราะ Blink อะคือแบบเกินครึ่งฮอฉันว่าเป็นเด็ก คือแบบคือเด็กๆอะเด็กๆแบบเด็กน่าแบบวัยแบบวัยเรียนวัยน่ารักวัยแบบว่าประถมอะไรอย่างเงี้ยคือเยอะมาก <laughs> แล้วคือเด็กหนึ่งคนก็ต้องมีผู้ปกครองหนึ่งคนอะไรอย่างเงี้ยคือแบบฉันรู้แล้วทำไมบัตรมันโซเอาไวขนาดนั้น คือฉันไปคือต้องไปซื้อบัตร resale ซึ่งแบบราคาก็ขึ้นไปแบบหลายอยู่ ก็คือ <laughs> ขอบอก BLACKPINK นะคะว่าสิ่งเดียวที่ต้องปรับปรุงนะคะ ก็คือเพิ่มรอบคอนค่ะ <laughs> ค่ะ บ๊ายบาย
지금 내가 걸어가는 거리 BLACKPINK 4way 사거리 좀 시원하고 사방을 running 이래 바뀔래 싹 다 I want it. 니는 그래 원해 미치는 것도 제멋대로 want it back. 똑바로 싫어 누가 뭐라 I don't wanna make sure.